หลังจากอิสราเอลครองน่านฟ้าอิหร่านได้แล้วก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ชุดปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์และมิสไซล์พื้นสู่พื้นของอิหร่าน เมื่อวานนี้อย่างน้อย สิบสอง ชุดถูกโจมตีในเตหะรานและพื้นที่ทางตะวันตกของอิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า การปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลที่ได้ส่งเครื่องบินรบเข้าไปเหนือน่านฟ้าอิหร่านเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ไอ ดี เอฟ ได้รายงานว่าประสบความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมาย ซึ่งเป็นฐานปล่อยมิสไซล์ของอิหร่านรวมทั้งฐานปล่อยมิสไซล์เคลื่อนที่ ที่อิหร่านติดตั้งไว้ภายในเขตกรุงเตหะรานรวมทั้งจอดไว้ในเขตกรุงเตหะรานรวมทั้งในระหว่างที่กำลังเคลื่อนย้าย บอลลิสติกมิสไซล์ซึ่งเป็นมิสไซล์ที่ติดตั้งไว้บนรถบรรทุกในขณะที่รถบรรทุกแล่นไปในเขตกรุงเตหะรานเครื่องบินรบของอิสราเอลก็จับตามองดูหลังจากนั้นจึงได้ล็อกเป้ากดปุ่ม ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่า ไอ ดี เอฟ ได้ทำการทำลายมิสไซล์ฐานปล่อยมิสไซล์ของอิหร่านเมื่อวานนี้ มากกว่า สิบสอง ชุด ในขณะที่กองทัพอากาศอิสราเอลพุ่งเป้าโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่านโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเตหะรานตั้งแต่ตอนเช้าเมื่อวานนี้จนถึงช่วงบ่ายและช่วงกลางคืน อิสราเอลยังคงค้นหาพื้นที่เป้าหมายทางทหารของอิหร่านต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพอิหร่านที่สร้างไว้ใต้ดินในเขตภูเขาในอิหร่าน นี่เป็นจังหวะที่ กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่มิสไซล์เคลื่อนที่ของอิหร่านในกรุงเตหะราน โดรนของอิสราเอลได้บินขึ้นไปเหนือท้องฟ้าเตหะรานหลังจากนั้นได้ติดตามการเคลื่อนไหวของมิสไซล์เคลื่อนที่อิหร่าน จากนั้นจึงเข้าทำการโจมตี จะสังเกตเห็นได้ว่ามิสไซล์เคลื่อนที่ของอิหร่านนั้นไม่ได้จอดประจำอยู่กับที่ครับมีการเคลื่อนที่ไปมาไปจอดตามจุดต่างๆคาดว่าคงจะเป็นการนำฐานปล่อยมิสไซล์เคลื่อนที่ไปประจำการในพื้นที่ที่แตกต่างกันและมีการเคลื่อนย้ายหรือว่าย้ายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเป็นระยะระยะ เพื่อลดความเสี่ยงจากโดรนสอดแนมของอิสราเอล การโจมตีเกิดขึ้นในกรุงเตหะรานในตอนเย็นเมื่อวานนี้ค่ำแล้วครับ มีการระเบิดเกิดขึ้นในเขตกรุงเตหะราน และมีรายงานด้วยว่าสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเตหะรานเกิดไฟลุกไหม้ พื้นที่เป้าหมายที่สำคัญทางทหารอันดับแรกที่อิสราเอลพุ่งเป้าโจมตีในเวลานี้ก็คงจะเป็นฐานปล่อยมิสไซล์ใต้ดินหรือไม่ก็ฐานปล่อยมิสไซล์เคลื่อนที่ของอิหร่านครับ เพราะว่าอิหร่านยังคงมีขีดความสามารถในการใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอล และในตอนเย็นของเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า มีรายงานว่าอิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์จำนวน แปด ลูกโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล และระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้ทำการสกัดกั้นไว้ได้ ตามการรายงานได้ระบุว่า หนึ่ง ลูกครับ ไม่ใช่ สอง ลูก หมายความว่ามีบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านที่ปล่อยออกไป แปด ลูก สามารถพุ่งทะยานไปถึงเขตอิสราเอลจำนวนหนึ่งลูก และระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลก็สามารถสกัดกั้นไว้ได้ ดังนั้นในช่วงเวลานี้อิสราเอลจึงได้ค้นหาฐานที่ตั้ง ฐานปล่อยมิสไซล์ของอิหร่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานที่อยู่ใต้ดินครับ ไอ ดี เอฟ ได้เปิดเผยแผนภาพการปฏิบัติการเข้าโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของอิหร่าน ในพื้นที่เตหะราน พื้นที่ทางตอนใต้เตหะราน และพื้นที่ทางตะวันตกของอิหร่าน รวมทั้งพื้นที่ที่อยู่ทางตะวันออกสุดของอิหร่าน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ไกลมาก ก็เป็นเป้าของการถูกโจมตีด้วยครับ นั่นเป็นพื้นที่ที่อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตี และอิสราเอลจะปฏิบัติการโจมตีต่อไปสำหรับพื้นที่สำคัญทางทหารของอิหร่าน นอกจากนี้ ไอ ดี เอฟ ยังได้เปิดเผยแผนภาพที่เตรียมการที่จะเข้าโจมตีด้วยครับ เป็นสถานีหรืออาจจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานใต้ดินสำหรับมิสไซล์ของอิหร่าน มีการค้นพบแล้วครับ จึงได้ทำเป็นภาพสามมิติออกมา เมืองมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่านที่อิสราเอลทำเป็นภาพสามมิติออกมานั้น คาดว่าอิสราเอลรู้แล้วครับว่าอยู่ตรงไหน มีสามจุดด้วยกัน มีสามเมืองมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่าน แต่ดูเหมือนว่าเมืองมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่านนั้นจะเป็นสถานที่ที่มีการสร้างขึ้นมาให้มีระบบป้องกันที่เข้มแข็งและแน่นหนา ซึ่งก็อาจจะยากต่อการเข้าโจมตีหรือทำลาย แต่ว่าอิสราเอลก็คงจะมีแผนในการเข้าโจมตีพื้นที่สำคัญเหล่านี้ทั้งสามแห่งครับ การที่อิสราเอลจะสามารถทำการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานใต้ดิน ซึ่งเป็นสถานที่ลับหรือว่าสถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ใต้ดินแม้กระทั่ง เมืองมิสไซล์ของอิหร่านนั้น อิสราเอลคงจะต้องใช้อาวุธที่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะสามารถเจาะ ชั้นหินที่ลึกลงไปใต้ดินหลายเมตรได้ มันก็เป็นความยากอยู่เหมือนกันครับในการที่จะเข้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งใต้ดินแบบนี้ แต่ตามการรายงานได้ระบุว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกาได้ส่งเครื่องบินรบติดตั้งหัวรบที่มีอานุภาพสูง เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เข้าไปในเขตพื้นที่ แนววิถีที่จะสามารถโจมตีเป้าหมายในอิหร่านได้ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ที่มีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ จะติดหรือไม่ติดก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าเครื่องบินรุ่นนี้เป็นเครื่องบินที่มีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ ไปจอดประจำการในพื้นที่ดิเอโกกราเซีย และในขณะเดียวกันก็มีเครื่องบินรบลำอื่นๆบินไปสมทบในเขตพื้นที่ตะวันออกกลาง แม้กระทั่งอังกฤษก็ได้จัดส่งสิ่งของทางการทหารของอังกฤษไปไว้ในพื้นที่ตะวันออกกลาง สำหรับสหรัฐอเมริกาอังกฤษและอิสราเอลนั้นเป็นพันธมิตรที่ร่วมกันสกัดกั้นการโจมตีจากแนวร่วมของอิหร่านคือกลุ่มอันซาอัลลา กลุ่มฮูติในเยเมนในช่วงที่ผ่านมาและในเวลานี้หลังจากที่อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารของอิหร่าน ก็มีข่าวออกมาว่าสหรัฐอเมริกาและอังกฤษได้มีการเสริมกำลังทางด้านการทหารและสิ่งของทางด้านการทหารเข้าไปในเขตตะวันออกกลาง ทางด้านพลโทอับดุลราฮิมมูซาวีเสนาธิการของกองทัพอิหร่านได้ออกมาเตือนอิสราเอลว่า ให้ประชาชนชาวอิสราเอลอพยพออกจากไฮฟาและเทลอาวีฟ และให้เป็นการอพยพทันที มูซาวีได้บอกว่าการที่อิหร่านได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลทั้งหมดในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นการเตือนอิสราเอล พลโทอับดุลราฮิมมูซาวีได้บอกว่าการปฏิบัติการที่หนักหน่วงจะมาถึงเร็วๆนี้กำลังหมายถึงการปฏิบัติการที่อิหร่านจะปฏิบัติการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลอย่างหนักหน่วงจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ทางด้านสื่อของอิหร่านได้เปิดเผยคาดว่าคงจะเป็นภาพ เอ ไอ ครับแต่ว่าเป็นภาพ เอ ไอ ที่มีการเอามือไปลูบหัวรบของอิหร่านซึ่งคล้ายๆกับว่าจะเป็นหัวรบนิวเคลียร์ ก็ยังไม่ทราบว่าการที่อิหร่านจะปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลอย่างหนักหน่วงในเร็วๆนี้จะเป็นการโจมตีด้วยอะไรจะเป็นการโจมตีด้วยบอลลิสติกมิสไซล์ซูเปอร์โซนิกที่มีความเร็วเหนือเสียงหรือไม่ และถ้าอิหร่านโจมตีอิสราเอล และมีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ ไม่แน่ใจว่าอิหร่านมีหัวรบนิวเคลียร์หรือไม่ แต่ว่าการโจมตีที่หนักหน่วงที่มูซาวีได้ประกาศไปนั้น ถ้าอิหร่านโจมตีอิสราเอลอย่างหนักหน่วงตามที่มูซาวีได้พูดไปนั้น คาดว่า อิสราเอลก็อาจจะได้รับความเสียหายจากบอลลิสติกมิสไซล์ที่มีความเร็วสูงของอิหร่านก็เป็นไปได้ครับ พื้นที่สำคัญทางทหารของอิสราเอลไม่ค่อยได้รับความเสียหายมากนักแต่ว่าอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง ตึกต่างๆที่อยู่ในเมืองหลวงของอิสราเอลได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตามครับมีรายงานว่า ทางสหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่ามีความจริงจังและขึงขังมากโดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ที่จะปฏิบัติการโจมตีสถานีวิจัยด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน และมันเป็นสถานีนิวเคลียร์ที่อยู่ใต้ดิน ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลจะปฏิบัติการดำเนินการอย่างไรต่อโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านแต่ดูเหมือนว่า มีความจริงจังมากที่จะให้อิหร่าน ปลด ยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ หลังจากที่อิสราเอลสามารถครองน่านฟ้าของอิหร่านได้ในพื้นที่ทางตะวันตกและตอนกลางของอิหร่านอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตี พื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่านต่อไปโดยเฉพาะพื้นที่สำคัญในเตหะราน มีรายงานว่าเวลานี้อิหร่านได้มีคำสั่งให้ถอนทหารจำนวนหนึ่ง กลับเข้าไปยังส่วนกลาง หรืออาจจะเรียกได้ว่ากลับเข้าไปยังเตหะรานซึ่งเป็นส่วนกลางของอิหร่าน คาดว่า สิ่งนี้คงจะมีสาเหตุมาจากการที่อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารทางตะวันตกของอิหร่านจึงทำให้ต้องมีการถอยร่น ถอนกำลังทางทหารจำนวนหนึ่งกลับเข้าไปยังเตหะราน หรือเข้าไปในพื้นที่อื่นๆที่มีความสำคัญของอิหร่านเช่นเพื่อป้องกันสถานีวิจัยด้านนิวเคลียร์หรือโครงการสำคัญของกองทัพอิหร่านในพื้นที่ตอนกลาง ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับสวัสดีครับ